โอ้นี่ใช่ไหมเนี่ยไอ้โปเกมอนโกใช่ไหม
แคมฟ็อกไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ยุคนี้ก็มีคนร้าย
โอเค
สายกันสะดือแทบหลุดเฮ้ย
ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
โอ้แต่โอ้โหเยอะเลย
โปเกมอนเหรอ
ปลาทังโก
ใครจะเจอก่อนไอ้สัตว์
เออ
ก่อนนะ
นี่คนแม่งเป็นบ้าไปแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ไหนไหนไหนเจออะไรพี่
นี่ไงนางแบบแม็กซิมโชบิโก้ไลฟ์
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยคือสัญลักษณ์ตรงนี้คือตรงนี้ต้องมีใช่ไหม กูว่าใกล้แล้วแหละ นั่นไง
เฮ้ยตัวอะไรวะนะพี่
ตัวไม่เล่อะไรไอ้เหี้ย เออ
อุ้ย
ปิกาจู
เอ้ยจูกูว่าเนี่ยไม่ใช่
ไม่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 แค่กดไลค์แล้วต้องกระแทกไลค์
มันไม่ใช่ปิกาจูเจอทรงนี้ปิกาจุยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเจอริซาดอนกู ฝากมือถือแป๊บนึง
เอ้ยเอาไป
จับโปเกมอนกัน
เอาไปเดี๋ยว คนละจับได้เฮียเขาโดนโปเกบอล ไอ้เฮียจับอย่างนี้นะคุณคุณนะ กลับมาพบกันอีกครั้งตามสัญญาขอ
พอละพอละ
เดี๋ยว
โอ้ย รอบนี้มาเป็นทำนองเลย
สวัสดีครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นการกลับมาตามสัญญาอย่างที่บอกกันไว้นะครับวันนี้จะเป็นเทปพิเศษฉลองขอบสนามสองแสน subscribe กับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าถามชื่ออันนี้ถามมาโลดมัน featuring กันเป็นอะไรดีวะ
ขอบสนามถามมาชื่อ อย่ามีความหมาย
อย่ามีความหมาย
อันนี้ก็คือรายการ
ขอบสนาม
ถามมาชื่อรายการเหี้ย
ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นอะไรที่ไวมากขอบสนามสองแสน subscribe นะครับเปิดไปได้แป๊บเดียวเองเป็นไงตั้งแต่มาทำรายการขอบสนามในชีวิตเปลี่ยนบ้างไหม
เปลี่ยนค่อนข้างเยอะเลย
โอ้ยดี
เมื่อก่อนเจอกันเนี่ยยิ้มทักให้กันตั้งแต่มาถ่ายรายการนี้ทักทุกครั้ง
โอ้โหพี่ NRsports Radio
มึงอ้วนขึ้นมันเนี่ย แล้วถ้าย้อนไปดูนะไอสัตว์จะอ้วนขึ้นจริง
แม่งนึกว่าดังขึ้น
อันนั้นคนรู้จักไงอีกรอบนึงไปตลาดป้าคนนึงเห็นแกเล่นมือถือดูแลน่าจะเป็นแฟนคลับขอบสนามไอ้นุ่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 ม
ไอ้ขอบสนามใช่ไหมลูก
ปลากระพงมาลูก จะเอาไปทอดน้ำปลาหรือไงล่ะมันจะบ้าเหรอน้องแอนอ่ะมีไหม
ก็มีบ้างแบบว่าแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบผู้ชาย
โอ้ยนี่แอนน้องแอนนี่แม่งตัวขโมยซีนเลยครั้งที่แล้วนะโอ้โหกูอุตส่าห์พูดนี่ของรางวัลแล้วนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทไอ้เหี้ยมีสนใจแต่เอวลอยแอน
วันนี้กลัวปิกาจูมาปิด
ปิดแม่งเลยเชื่อไหมเดี๋ยวมีคนบอกอยากจับปิกาจูมากกว่าพวกเราอีก
กำลังเป็นกระแสนะคะจับปิกาจูอะไรอย่างงี้
ผมนี่เมื่อวานก็จับเลยหลังสี่ทุ่มปุ๊บนะเส้นรัชดาว่างๆผมตีทั้งเส้นเลย
จับปิกาจู
จับเลยเนี่ย
ไอสัตว์ไม่กล้าเล่น เริ่มเห็นไม่กล้าแต่ถ้าเอาเรื่องจริงเมื่อวานเนี่ยเพื่อนผมอยู่ในเมืองขับรถกลับบ้านเห็นที่สยามอัดคลิปคนเล่น
เยอะมาก
โปเกมอนกันเยอะมากเห็นเขาบอกเนี่ยแถวนี้มีเยอะเหมือนกันผ่านสวนลุมเห็นผู้หญิงยืนจับปิกาจูกัน แล้วสักพักมีรถมาตีคู่เปิดกระจกถามเทรดตัวกันวะเนาะ สักพักขึ้นรถลุยยิมเลย
บางไปขายเป็นตู้บางร้านเนี่ยเขา บางร้านเนี่ยนะเขาจับโปเกมอนไว้รวมกันเลยครับและก็ให้ยืนเลือกเลยเอาตัวไหนจับเลย
ประเด็นคือยิม master แม่งจะใส่สูทรอต้อนรับแขกอยู่ เห็นบางคนเรียกเชียร์ เอาเรื่องน้องแอนดีกว่า
อ่ะ
สัปดาห์ที่แล้วจำได้น้องแอนเล่าเล่าให้พี่ฟังป้ายรถเมล์
ใช่ ยืนรอทีมงานมารับจะมาถ่ายทำกลุ่มผู้ชายกลุ่มหนึ่งเขาก็หันมามองแล้วก็ตอนแรกเราไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมเขาก็หันมามองเขาก็ซุบซิบซุบซิบกันแบบพยักหน้าพยักหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เหรอ
อุ้ยต้องรู้จักเราแน่เลยต้องดูขอบสนามแน่ๆ
จริงเลย
แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมผู้ชายคนนั้นน่ะอัพ
เลย
Facebook โหไอ้เหี้ยไม่เห็นใหญ่เหมือนในคลิปเลย
เฮ้ย
ช่วงนี้ไปไหนก็แบบมีคนแบบมองสงสัยสงสัยอะไรอย่างงี้
ดูดูเรื่องพวกพวกซิปซับหรือพวกนงนมอะไรอย่างงี้คนอาจจะมองแต่ไม่ได้รู้จักหรอกคือมันน่ามอง
จำหน้าไม่ได้ ล่าสุดเนี่ยน้องแอนก็ไปจับโปเกมอนเหมือนกันคราวนี้ไปแถวโรงแรมสยามคนทักเหมือนกันนะเท่าไหร่
เฮ้ย มันไม่มีชวน
ขายกู ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
เป็นไงมั่งหลังจากทำรายการใน channel YouTube
ต้องบอกว่าโตไวมากครับผม
น่า channel เรา
ไม่ใช่ต้นกัญชาหลังบ้าน
อะไร
เฮ้ย
ชัด
ต้นกัญญาที่ผ่านมาหมาผมโตขึ้น
ๆไอ้ปุ๋ยออร์แกนิกหรือไงไอ้สัตว์
หมาพ่องแดกบุญ
เมื่อกี้ไอ้เบลถึงขั้นพ่อมึงแล้วแม่งไม่ทนเลย
ต่อไปนี้เบลจะไม่ทน
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่มีหรอกมีหูฝากหมาพ่องแดกปุ๋ยถ้ามีมาด่าผมเลยหมาพ่องได้มี
อ๋อโอเค
หมาพ่องหมาพ่อง พ่องพ่องแดกปุ๋ย
ไอ้เหี้ยคนดูเนี่ยดูมาถึงตอนเนี้ย
อ่ะ
กูเปลืองเวลาชีวิตมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูจะมารอดูว่าตกลงเนี่ยกิจกรรมคืออะไร
มึงจะแจกอะไร
เออ
เออ
มึงจะแจกอะไร
แล้วก็วันนี้น้องแอนจะเอวลอยอีกไหมเป็นไงล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่เห็นแล้วขึ้นเลยนะโมโหมึงจะไม่ชิดไปไหน กูก็โมโห
ผมก็โมโห
อะไรกันวะ
ไอ้เหี้ยขยี้ซะละเอียดเลยวันนี้นะครับเราบอกว่าเรามีของรางวัลมาอย่างมากมาย
คือมันเซอร์ไพรส์มากตรงที่ว่าคราวที่แล้วเบลประกาศไปว่าหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งนั้นเนี่ยชิ้นเดียวนะคือไม่ได้มันไม่
ผม ชิ้นเดียว
เออ
ได้มันเนียนเหมือนรายการอื่นวันนี้มีเพิ่ม
คือ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็รวบรวมมาทั้งหมดและจะประกาศกติกาครั้งเดียวนะครับรางวัลใหญ่สุดสำหรับผู้ชนะถ้าคุณอยู่กรุงเทพนะครับผมเราสามคนจะไปรับคุณถึงบ้านเพื่อพาคุณไปร้านอาริ
ค่ะ เอ้ย
อาริฟุตบอลสโตร์ฮะอ่า
ครับผมและเราจะให้คุณเลือกของสิ่งใดก็ได้ในร้านมูลค่าไม่เกิน
ค่ะ
สองหมื่น
ว้าว
นั่นหมายความว่าสตั๊ดตัวท็อปร้านนั้นเนี่ยคุณจะได้ไปครอบครองแน่นอนในกรณีถ้าคุณผู้หญิงเอาอย่างอื่นไปอาจจะเอาเสื้อบอลแมนยูสองตัวให้มันมูลค่าเฮ้ย
ค่ะ
เอาเอาพี่ไปไงหรือว่าผู้ชายปฏิเสธเงินสดได้เอาโปเกมอนไปเลี้ยงไว้
เดี๋ยวอะไรอันนี้คือ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้ไม่ให้ถ้าใครอยู่ที่กรุงเทพและเป็นผู้ชนะในเกมนี้นะครับเราจะไปรับคุณถึงบ้านแล้วไปพาคุณไปซื้อของกินข้าวเรียกได้ว่าวันนั้นเนี่ยอิ่มหนำสำราญ
ครับ อ่
ใช่
กลับบ้าน
า
อยู่กับเราทั้งวัน
สบายใจนอกจากนั้นนะครับผมนี่ครับผมเสื้อนี่
จริ
NVIDIA
ง
อ๋อ
NVIDIA ร่วมสนับสนุนการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ เก้าห้าศูนย์ หนึ่งตัวมูลค่า ห้าพัน กว่าบาท
ตัวนี้ผมลองแล้วลื่นมาก
ครับผม การ์ดจอเล่นเกม
ไม่กูถือปุ๊บลื่นน้ำมันปั๊บก็ลื่นเลยนะแต่ของเขาดีจริงยังใช้ได้ดีแม้จะมีแรงกระแทกไอสัตว์ลืมไปว่าสปอนเซอร์กูเล่นไปซะอย่างนั้น
สำหรับใครนะครับที่เป็นแฟน Ronaldo MESSI นะครับเรามีเสื้อคอลเลคชันพิเศษเป็น Ronaldo กับ MESSI ให้สิบรางวัลรางวัลละสองตัว
โอ้
ยังไม่พอแจกอีกเป็นเสื้อขอบสนามเวอร์ชัน
ย
สองจุดศูนย์
ปูตา
โอ้โห
อีกยี่สิบรางวัลต่อ
นี่มึงแจกทุกชั้นนะทั้ง channel เลยไหมเนี่ย
ครับผม
แล้วก็ยังมีอีกนะเบลจะแจก iPhone หก
เฮ้ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอากับ เอ็น อาร์ เอง
โถ่ไอ้เหี้ยเสื้อสักตัวกูยังไม่มีปัญญาแจกเลยคนแม่งให้ทำเสื้อนาโกหารคู่มาเขียนเมจิกอยู่ทุกวันนี้
และกติกา
เฮ้
กติเป็นกติกา
เฮ้ เฮ้
เฮ้ยถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ไม่เอา
ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่คุณเนี่ยโพสต์รูปตัวเอง present ความเป็นขอบสนามออกมา
ไม่จำกัดรูปแบบในการสร้างสรรค์ไม่ว่าคุณจะถ่ายแบบว่าโอ้โหเซลฟี่บางละชวนหมู่คณะได้หมดเลยนะครับไม่จำกัดพวกเราสามคนจะมาตัดสินร่วมกันถ้าถามว่าต้องไปโพสต์ที่ไหนเนี่ยนะครับผมสามทุ่มตรงของวันอังคารที่เก้าสิงหาหน้าแฟนเพจขอบสนามจะมีรูปเพื่อรอรับอยู่ไปโพสต์ที่นั่นได้เลยเต็มที่ครับ
อ่า อืม ค่ะ หมดเขตวันไหนคะพี่เบล
หมดเขตวันที่สามสิบสิงหาคมนะผมประกาศผลหน้าแฟนเพจสามสิบเอ็ดสิงหาคม
ปีนู้นเลยนะครับสอง
เฮ้ยปีนี้
ปีนี้
ห้าหก
ปีนี้
ปีนี้
หกอ๋อปีนี้ปีนี้
ปีนี้ปีนี้ไม่ว่าคุณจะเอากล้วยทอดมาถ่ายหรือคุณจะเอาแม่ชะม้อยมาถ่ายแม่บางออนมาถ่ายอย่างที่ผมเคยพูด
นี่มีไอเดียเสนอสมมุติ
ค่ะ
อ่าสมมติ
ผมถ่ายรูปตัวเอง
ครับ
ผ้าผืนหนึ่งไปหาประตูประตูฟุตบอล
ครับผม ครับ
เช็ดคาน
อ่า
อ่า เช็ดแค่
อะไรอย่างนี้ก็ได้
แล้วเสร็จปุ๊บ
เออ
เป็นต้น
ผมก็จะเอารูปนี้รอสามทุ่มเข้าเพจขอบสนาม
ครับ
แล้วก็เข้าไปโพสต์ไว้ถูกไหมผมทำถูกกติกาไหม
อ่า ถูก
ถูกกติกา
อ่า
ต้อง
เออประมาณนี้ประมาณนี้
นี่ตัวอย่างที่ดีไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลแค่ไหนนะครับวันนั้นเนี่ยผมจะเซลฟี่ไลฟ์กันสดๆเลยให้คุณเลือกเลยว่าคุณจะเอาเบอร์ไหนอยู่หน้าตู้กันเลยทีเดียว
เดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวอยู่หน้าตู้รองเท้าว่าจะ
เดี๋ยว
อ๋อ
เอาเบอร์อะไรเบอร์สี่สิบเบอร์สามเก้ารองเท้าอันนี้โอ้
โปเกมอนมาสเตอร์โอ้โหโอ้โห แถวบ้านน้ำท่วมมะเนี่ย
ทำไม
ฮ่องกงฟุตลอยมาเลย
เอาล่ะครับอย่าลืมส่งกันเข้ามานะฮะมีเวลาร่วมสนุกถึงวันที่สามสิบสิงหาคมนะฮะอย่าลืมนะฮะถ้าใครอยากฟังภาคบอลมันๆอยากฟังอะไรที่เป็นข่าวสารรูปแบบวิทยุที่แม่งโคตรจะเถื่อนที่สุดถอยที่สุด
เดี๋ยวชมนะ
ดีที่สุดในประเทศไทยอ่ะ
โอเค
ไปเลยครับผม NRsports Radio
อ่าและแน่นอนนะครับผมสำหรับแฟนๆฟุตบอลคนไหนนะครับไม่มีเวลาอ่านข่าวคัดสรรมาแล้วนะครับกับโคตรเพจฟุตบอลที่ตอนนี้จะเท่าไหร่ละสอง สองล้านเจ็ด
สองล้านเจ็ด
ติดตามได้เลยที่เพจขอบสนามและแน่นอนครับใครที่ชอบอะไรที่เพี้ยนเพี้ยน
ครับผม
ใหญ่ๆเอ็กซ์
เฮ้ย
เอ็กซ์นะครับผมน้องแอนขอบสนาม
เฮ้ย น้องแอร์ขอบสนามเราเดี๋ยวเดี๋ยวให้ขึ้น Facebook ให้หน่อยเดี๋ยวไป follow กันเลย
คนถามเยอะมาก นี่คือของรางวัลสองแสนไลค์ด้วยนะ
ใช่
ครับผม
โอ้
แม้อย่าว่าแต่คนถามเลยกูยังหาเลยทุกวันนี้นี่เลยครับตามไปเลย
เฮ้ยไง
add friend ได้แล้วก็แต่มึงอยาก
ตามไปเลย
inbox ไปแล้วขอเย็บให้ทีเสื้อ
ไม่เอาไม่เอานะ
เสื้อเขาไม่ขาดไม่เอานะ
แล้วก็ไม่ต้องถ่ายของตัวเองอะไรไปให้น้องแอนดู
ถ้าถ่ายมานะหนูจะเอาขึ้นขอบสนามเลย
บอกก่อน เออประจานมัน
ไอสัตว์แม่งอยากรีบเลยทีนี้แม่งรีบถ่ายเลยกูอยากโชว์ให้โลกเห็นมานานแล้วริสดัน
เอาละครับวันนี้หมดเวลาของเราสามคนแล้วขอลาไปก่อนตรงนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยนะ
สุดท้ายนี้นะคะก็มีเพลงมาขอบคุณแฟน
ปูกะแอ
แฟนคลับไป ข้าขอบพระคุณยิ่งใหญ่จริงจริงจ๋าแล้วนะจริงจริงแต่นะขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณล้อมเย็นๆเราเล่นชักว่าวกระตุกเบาๆพอให้ว่าวติดลมนำสาวต่างมาชื่นชมเพราะว่าวติดลมรู้สึกจะคล่องตัว
ตึก ตึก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  ตึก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 
กูปวดหัวกับเด็กคนนี้จริงๆ
เข้าไม่ถูกเลย
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
โอ้เมากาวไอ้สัส
ขาด สองทางตลก